น้องๆ ท่านผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศก็ เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ย ยังไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ามาเลย นี่เราคุยกันแบบพี่แบบน้องก่อนไงนะครับ เพื่อให้งานมันเดินเร็วนะครับกว่าจะตรวจสอบคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับ กว่าจะนำขึ้น ทูลเกล้า กว่าจะนำเข้าถวายสัตย์ถึงจะเริ่มไปบัติหน้าที่ได้กว่าจะแถลงนโยบาย นะครับแถลงนโยบายรัฐบาลต่อสภา มันช้าครับ ผมกราบเรียนแนะนำอย่างนี้นะครับมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าพี่หนูเขาจะยัง เคารพนับถือพี่เรวัชอยู่หรือเปล่า เพราะว่าสถานะมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเมื่อก่อนเป็นน้องแต่ตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว <coughs> บางคนนี่นิสัยเปลี่ยนจริงๆนะ แต่ว่า ท่านอนุทินนี่เจอผมที่ไหนท่านก็จะยกมือไหว้ก่อนนะครับปากหวานนะครับ ยกมือไหว้ ตอนเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไปงานแต่ง ลูกท่าน จักรทิพย์ ชัยจินดาเจอท่านก็ยกมือไหว้ก่อนนะครับ ลูกท่าน อดีตผบ.ตร.นะฮะพี่หนูสนิทกับคนเยอะฮะสนิทกับคนเยอะฮะ